ขับง่าย วิ่งฉิว ชิวๆ ไม่ต้องเหยียบคลัตช์ไปกับ Isuzu Smoother คุณผู้ชมคะ หลายคนอาจมองว่าการขับรถบรรทุกเป็นเรื่องยากใช่ไหมล่ะคะ แต่สำหรับ Isuzu Smoother แล้วจะช่วยให้การขับรถบรรทุกนั้นเป็นเรื่องง่ายๆ ใครๆก็ขับได้ แม้แต่ผู้หญิงก็ขับได้เช่นกันค่ะ แต่จะง่ายยังไงนั้นไปดูกันเลย
Isuzu Smoother คือรถบรรทุกรุ่นพิเศษที่มีเกียร์ธรรมดาพร้อมระบบเปลี่ยนเกียร์อัจฉริยะ ซึ่งมีโครงสร้างที่เป็นฟันเฟืองเหมือนเกียร์ธรรมดา ขับขี่ง่าย ไม่ต้องเหยียบคลัตช์ และมาพร้อมกับระบบ Fluid Coupling ทำงานประสานกับ Lock Up Clutch ทำให้การขับขี่เป็นไปอย่างนุ่มนวล พร้อมทั้งระบบควบคุมการเข้าเกียร์ หรือ Gear Control Unit ทำให้รอบเครื่องยนต์มีความเหมาะสม และช่วยให้ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น เรียกได้ว่าเป็นการรวมข้อดีของเกียร์ธรรมดา และเกียร์อัตโนมัติไว้ด้วยกันเลยล่ะค่ะ
มาดูในส่วนของตำแหน่งเกียร์ Isuzu Smoother กันบ้างนะคะ ซึ่งจะประกอบไปด้วย เกียร์ อาร์ ใช้สำหรับการถอยหลัง เกียร์ เอ็น หรือเกียร์ว่าง ใช้เมื่อต้องการจอดรถ หรือหยุดรถชั่วคราวค่ะ ถัดมาเกียร์ D เป็นเกียร์ที่ใช้ในการเดินหน้าแบบโหมดปกติ และสุดท้ายเกียร์ เอ็ม โดยโหมดนี้นะคะ ผู้ขับขี่สามารถเลือกเปลี่ยนเกียร์ได้เอง ตามสถานการณ์และเส้นทางนั้นๆ หากต้องการเพิ่มเกียร์ให้ผลักเกียร์ไปทางด้านบวก และหากต้องการลดเกียร์ให้ผลักเกียร์ไปทางด้านลบนั่นเองค่ะ สำหรับข้อดีในการใช้เกียร์ Isuzu Smoother นั้นก็คือ เมื่อคุณผู้ชมขับขี่ในสถานการณ์ต่างๆ ผู้ขับขี่จะไม่ต้องกังวลในการเลือกหรือเปลี่ยนเกียร์ ทำให้มีสมาธิในการขับขี่เพื่อระวังรถคันอื่น การจราจร คนเดินถนน รวมไปถึงการขับขี่ในสภาพเส้นทางต่างๆ เพื่อให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ
นอกจากนี้ Isuzu Smoother ยังมีฟังก์ชันอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น หน้าปัดแสดงตำแหน่งเกียร์แบบดิจิตอล First Start Mode เมื่อกดปุ่มใช้งานจะทำให้รถออกตัวด้วยเกียร์หนึ่ง ใช้ในกรณีที่ต้องการกำลังในการออกตัวมากเป็นพิเศษ Economy Mode เป็นโหมดสั่งการให้รถเปลี่ยนเกียร์ในรอบต่ำโดยอัตโนมัติ ซึ่งจะช่วยให้การขับขี่นั้นประหยัดน้ำมันเป็นพิเศษค่ะ ปุ่มปรับตั้งการจับของคลัตช์ช่วยให้การขับขี่สามารถออกตัวได้อย่างนิ่มนวล ดังเช่น ในกรณีที่บรรทุกสินค้าที่อาจแตกหักเสียหายง่าย ปุ่มสวิตช์ฉุกเฉิน ใช้ในกรณีฉุกเฉิน โดยเฉพาะเมื่อระบบเกียร์มีปัญหา ซึ่งจะช่วยให้ผู้ขับขี่รีบนำรถเข้าศูนย์บริการที่ใกล้ที่สุดได้อย่างทันท่วงทีค่ะ นอกจากนี้ Isuzu Smoother ยังมีความปลอดภัยอื่นๆอีกด้วยนะคะ เช่น การป้องกันการสตาร์ทรถหากไม่ได้อยู่ในตำแหน่งเกียร์ N และเสียง buzzer แจ้งเตือนหากมีการออกรถทั้งที่ประตูยังปิดไม่สนิทด้วยค่ะ
อือหือขับง่ายแถมฟังก์ชันครบครันขนาดนี้ หากคุณผู้ชมสนใจอยากจับจอง หรือมาลองสัมผัสรถ Isuzu Smoother ทั้งรุ่น เอ็น พี อาร์ Smoother หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า และ เอฟ ที อาร์ Smoother สองร้อยสี่สิบ แรงม้า รวมไปถึงหากคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข่าวสารจาก Isuzu สามารถติดตามได้จากช่องทางต่างๆ เพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ YouTube Facebook ไอ จี หรือเพิ่มเพื่อนใน ไลน์ ได้นะคะ สำหรับวันนี้พราวและ Isuzu Smoother ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย